สวัสดีครับผม พบกับผมอีกแล้วนะครับ สุโป๊บบันเทิงครับ วันนี้ผมมีโอกาสที่มาอยู่แบบบ้านนาของเรานะครับ ตอนนี้บรรยากาศเราดีมากครับ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเครื่องดื่มแล้วก็กับแกล้มนะครับ ตอนนี้เรากำลังหากับแกล้มที่เป็นธรรมชาตินะครับ นี่เลยครับผม เรียกอะไร หน่อไม้ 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 โอ้โห บอกเลยนะครับ
ว้าว
ตอนนี้นี่ครับกำลังใส่มองหาปลา ตอนนี้เราได้ปลาดุก ปลาดุกมาเยอะครับ นี่เลยครับผมสมาชิกของเราเซียนนะครับ นี่มีพี่เซียนหงานะครับ เซียนหงาแล้วก็เซียนเด่นนะครับ แล้วก็เซียนเดอะ โอ้ เยอะแยะเลยครับเซียน นี่ครับกำลังตอก ตอนนี้ผมกำลังตอก เขาเรียกว่าต้มนะครับ ต้มแบบบ้านๆ นะฮะ ต้มบ้านๆ ไม่มีที่ไหนทำแบบนี้ มีเงินก็ซื้อไม่ได้ครับ แต่ซื้อคนมาทำได้ครับ แค่จ้างแค่นั้นครับ โอเคครับ ตอนนี้เซียนขาวกำลังไปเก็บปลานะครับ เพราะว่าเราใส่มองไว้ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะทำเมนูอะไร แล้วเราจะได้อะไร เดี๋ยวรอไปติดตามกันนะครับ โอเค ลุย ครับ ตอนนี้เรากำลังก่อไฟแล้วก็เรากำลังตั้งไม้งามนะฮะ ไม้งาม ตอนนี้คือต้มนะครับ โอ้โห บรรยากาศดีมากครับ ลมเย็น ลมเย็นดีมาก ไม่รู้จะฝนหรือเปล่า แต่ว่าถ้าฝนก็อาจจะเดี๋ยวอีกบริบทหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เซียนกำลังต้มเนื้อวัวนะครับ มาใส่ปลาแต่กินเนื้อวัวไปก่อน เพราะว่าระหว่างรอนะครับ เราก็อาจจะหากับแกล้มนะฮะ โอเค เดี๋ยวครับบรรยากาศ โอ้โห ลมเย็นสบายมากครับ เนี่ยเรากำลังทำแล้วครับ เดี๋ยวรอนะครับว่าขาจะไหม้หรือว่าอะไรครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะล้มหรือว่าจะได้กินหรือไม่ได้กิน เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ว่าจะได้กินหรือเปล่า แต่บอกเลยนะครับ สูตรระเบิดดาก กินวันนี้ขี้ยันเช้านะครับ ทุกคน นี่ตอนนี้เซียนกำลังนะครับ นี่ นี่ครับผม ตอนนี้เรากำลังต้มอยู่นะครับ อันนี้คือน้ำชานะครับ เรากินน้ำชากัน รู้ๆ กันอยู่นะครับ ท่านทุกคนนะครับ ทุกคนด้วย
เชฟไง บวมเลย
บอกเลยครับผม แซ่บ แซ่บ แซ่บตูด แซ่บตูดครับ แซ่บตูดครับ สูตรระเบิดดากครับ มา ตอนนี้เซียน เชฟมาไกลครับผม ตอนนี้เชฟมาไกลครับ เชฟหงาครับ เรียกว่าเซียนดีกว่า เซียนหงาครับ อันนี้ก็เซียนดุนะครับ โอ้ ถอดเสื้อไม่เอา ไม่เอาครับ 18 บวกครับ 18 บวกครับ อันนี้ครับเซียนเด่นครับผม ทักทายครับ ทักทายครับ ทักทายครับ
เซียนเด่น ม.ความครับ
<laughs> เซียนเป๊กครับผม ครับ อันนี้เซียนดุครับ เซียนดุ อันนี้เขาเรียกว่ามอความนะครับนี่ อันนี้ครับ นี่ครับเซียนมิว โอ้ เดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์นะครับ ครับผม ตอนนี้บรรยากาศนะครับ บรรยากาศบ้านเรานะครับนี่ ครับนี่ โห บอกเลย มีเงินเป็นทอง เอ้ย มีเงินก็ซื้อไม่ได้ครับ บรรยากาศนี้ แต่ซื้อได้ครับ จ้างมาครับ คนละ 1,000 เดี๋ยวทำให้อีกรอบหนึ่งครับ ครับ ท่านผู้ชม ถ้าใครอยากติดตามนะครับ ติดตามมาได้เลยนะครับ เรามีคลิปใหม่ๆ เพิ่มครับ ตอนนี้เซียนขาวกับเซียนยนต์นะครับ น่าจะจมน้ำแล้วครับ <laughs> รอนานมากเลยครับ ตอนนี้รอนานมาก โอเคครับ พบกับผมซุปเปอร์บันเทิง เดี๋ยว มีต่อยาวครับผม โอเค
เซียนจมน้ำครับผม
ครับผม ตอนนี้เซียนขาวกำลังเดินมาครับ เพราะว่าเราหยามตอนแรกก่อนครับว่ารอบหนึ่งครับ ตอนนี้ โอ้โห ได้ครับผม เซียนขาว
ได้ปลาดุก
ปลาดุกใช่ไหมฮะ โอ้โห เดี๋ยวทุกคน โอ้โห ปลาดุกสวยๆครับ นี่มีปลาขะแยงด้วยนะครับ เนี่ยครับทุกคน เดี๋ยว โอ้โห ปลาดุกสวยๆนะครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าใครอยากซื้อปลานี้ครับ ผมขายไม่แพงครับ ตัวละ 100 ครับ เพราะว่ากว่าจะได้มานะครับ ดูครับเนี่ย โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปว่ากันต่อครับ ยาวๆไป ยาวไปครับผม ตอนนี้เราได้ทำกับแกล้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมนะครับ ตอนนี้ผมจะเป็นหนูทดลองนะครับว่าเราจะเป็นยังไง โอเคนะครับ เดี๋ยวผมมาชิมนะครับ ว่าจะขี้แตกวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราชิมเลยครับผม
ขี้แตกวันนี้หรือพรุ่งนี้
นี่ครับ ขี้แตก
เบียร์ เบียร์
ไม่ทะเบียนหมด